วดาเบิ่งให้อยู่ มันเป็นทรงนั้นตัว <laughs> มันคือกันเบิดนั่นล่ะ ผมเฮ็ดทรงนี้กูปีนั่นล่ะแต่ว่าก็ได้ เกี่ยวได้กินอยู่ผีบ่ขามาบ่เหยียบดอกเทวดาเพิ่นเบิ่งแย่งซอยอยู่ <laughs> อีกจังหน่อยบุญเดือนสิบก็สิได้เอาเข้าไปยายอยู่เด้ ให้ ผีตาแหกผีให้ผีหน้าประเพณีนะครับพ่อแม่เคยทำมาอย่าสิไล่ลืมถิ่นประเพณีเหตุเก่า จักแม่นบ่แม่นเพิ่นพาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดกันไปว่าแต่บ่ผิดเหตุผิดข้องบ่ผิดศีลผิดธรรม มันก็ถูกต้องแล้วล่ะบ่ผิดกฎหมายบ่ผิดผู้ใด เพราะว่ามันมีเสียงสะท้อนมาจักแม่นบ่แม่นถือบ่ถือมาเออมันก็เป็นประเพณีถิ่นประเพณีท้องถิ่นที่เคยปฏิบัติกันมา ก็ถือว่าบ่เป็นการเสียหายหยังนะครับ เป็นการดีเป็นกลยุทธ์ของผู้เฒ่าพี่น้องลูกหลานได้เฮ็ดบุญตัว ยามหมอลำก็เปิดหมอลำกระตุ้นใจในจักหน่อยลูกหลานก็ตื่นละบัดนี้กระตุ้นในการทำบุญ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว ลูกหลานนำกองบุญลงไป วัด เอาต้นปราสาทเพิงเข้าไป ถวายปราสาทเพิงอยู่ เจดีย์อยู่ธาตุเอากระดูกเข้าธาตุเรียบร้อยก็สิเป็นเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็ประมาณเพล สิบนาฬิกาพุ่นละ อยากมากู้เต็นท์แต่ว่าสิกู้ได้บ่เนาะมื้อนี้ฝนตกอยู่ เอาเต็นท์เปียกไปส่งยาคู่ก็สิบ่ได้ตากใหม่แล้วคันบ่รอมันแห้งซะก่อน มันแห้งก่อนจังกู้เนาะคันมันกู้บ่ได้ เอาแต่กองบุญลงไปถวายแล้วก็เอา กระดูกเอาอัฐิเข้าธาตุไว้ เป็นการทำความสะอาดพร้อมตัวเต็นท์ฝนตกดินมานั่นนี่ล้างเต็นท์ ไปในตัวเวลามันแห้งแล้วเขาจังเก็บ เคยมีอยู่โรงงานเอาเต็นท์เปียกไปส่งบ้านเฮ้ยวัน พากันกุมมาออกตากมันขึ้นล่า ไปว่างใส่ซีเมนต์ไว้ เมื่อเบิดระบบผู้อยู่ทางนอกอย่าเผาเมื่อเด้อถ่าในเด้อ พายุสิเข้ามาใหม่นะครับมื้อนี้ กำลังข้ามเวียดนามมา เมื่อคืนนี้ มื้อนี้มาฮอด บ้านเฮาแล้ว เติบหนึ่งได้เพื่อสิข้ามภูมาได้